สวัสดีจ้ะอย่ารอทุกคนนะจ๊ะ เจอนั่นเคยนะครับเจ๊ดำนำพาซาร่าธรรมศพลีกนะจ๊ะ วันนี้วันอาทิตย์บิ๊กแมตช์คู่ระหว่างแมนยูไนเต็ดกับอาร์เซนอลนั่นเองนะจ๊ะ ซึ่งวันที่เราอัดเนี่ยคือเราเตะบอลวันพฤหัสเพราะนั้นเราจะไม่รู้ผลคู่ระหว่างโซเซดัดกับยูไนเต็ด อ่ะผลโซเซดัดยูไนเต็ดขึ้นมา อ่ะตามนี้ วันนี้เราอยู่กับกูรูยิ้มอะไรอ่ะ คุณยิ้มทำไมอ่ะ
เอ้าก็ถ่ายรายการก็ต้องยิ้มแย้มแจ่มใสไง
อ้าวเหรอ
เออ
นิสัยคุณเนี่ยนะ
แดงแล้ว
อ้าว
แดง แดงเตะพอดีเลยโทษทีโทษทีโทษ
แดงแล้วแดงแล้วแดงแล้ว
อ้าวเหรอ
ทีโทษทีแดงแดงเตะพอดีเลยใช่ใช่เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาแป๊บเดียวเดียว
เดี๋ยวมา แดงแล้วแดงแล้ว
อ๋อปกติเป็นเป็นแต่กูทำกับคนอื่น ไอ้พวกมึงมันรวมหัวกัน อ่ะ ระหว่างรอไอ้พวก อินฟูปลายแถว เตะบอลไปแล้วก็เนี่ยมันแกล้งเจ๊ นี่อยู่กับอินฟูหน้าใหม่นี่
อ๋อ
คุณนัทจิ
ไอ้ภูด้วยเหรอ
คุณเป็นแอดมินใช่ไหม
ใช่เป็นแค่แอดมินเพจสัมพันธ์
เพจอะไรที่คุณทำอยู่ เพจสัมพันธ์นะไม่เอาดีกว่า คุยคนเดียวดีกว่า คุยคนเดียวดีกว่าถ้างี้
เชลซีไทยเชลซีไทย
เชลซีไทย
เชลซี C H E L S E
ไม่ไม่ต้องขนาดนั้น เอาว่าเชลซีอะไรต่อ
แล้วก็ไทยไทยแบบประเทศไทยเป็นภาษาอังกฤษ
อ่า อืม
อ่าเป็นเป็น
แค่นี้เลย
official supporter ของเชลซี
โอเคเชลซีไทยแค่นี้เลยนะ
ไทยใช่ใช่ครับ
โอเค แล้วก็มีเพจอะไรของคุณส่วนตัว
Blue Universe
Blue Universe ก็คือเป็นแฟนเชลซี
ใช่ครับทำเอง
โอเคโอเคเพราะฉะนั้นยูไนเต็ดกับอาร์เซนอลคุณมองไง
ก็มองว่าเชลซีเนี่ยเจอโคเปนเฮเกนวันเนี้ย
คุณคนเดียวดีกว่า เอาแบบคุยกับตัวเองดีกว่า หรือไม่ก็คุยกับพี่นัทดีฟคูดีกว่าเผื่อคุยเรื่องคงเรื่องคอมให้มันได้งานได้การมาคุยกับ
เอาเอาฮาไงวันนี้นอนมาเยอะ
มันจะฮาหรือเปล่า
ไม่ไม่รู้ผมฮาไงคนอื่นนะฮะไม่ไม่รู้เออแต่ผมฮา
เออเหรอคุณน่ะนอนเยอะ แต่ฉันน่ะนอนน้อย อะยังไงคุณว่าไง
นอนเยอะแล้วจะบ่นง่วงเสมอ เพราะว่ายูไนเต็ดเกมใหญ่ก็ได้อยู่บางเกมซิตี้
อ่า
เหมือนจะไม่ได้แต่ก็ได้
อ่า ก็เลยคิดว่ายูไนเต็ดคุณจะคุณจะพูดว่ายูไนเต็ดเป็นทีมเล็กแล้ว เวลาเจอกับทีมใหญ่แล้วยูไนเต็ดจะสู้ได้ดีคุณจะพูดอย่างนี้ป่ะ
ผมไม่ได้พูดนะผมไม่ได้พูดนะ
โหนี่แฟนเชลซีพูดงี้นะ นี่แฟนเชลซีนะ แล้วทำทำเพจ Blue Universe นะ แล้วพูดจาอย่างนี้บอกว่ายูไนเต็ดเป็นทีมเล็กนะ นี่เจ๊เจ๊ไม่ได้เข้าใจเองใช่ไหมพวกแกเข้าใจเหมือนกันใช่ป่ะ นี่นะ
อ่า
นัจจินะนัจจิที่มันชอบอยู่ในเพจในไลฟ์เจ๊อะเนี่ยแล้วที่เข้ามาให้
อ๋อ
Super Chat อะครั้งหนึ่งสิบเก้าบาท โอ้โหเคี้ยวขี้เป่งเลย
เดี๋ยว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 
ขี้เหนียวไอ้นี่ อย่างเงี้ยไม่ต้องให้ดีกว่า คอมเมนต์เฉยๆ
ยี่สิบยี่สิบ ไม่สิบเก้า
ไม่มีมันลงเลขเก้าทุกครั้ง Super Chat
ยี่สิบ เลขเก้ามันใน iPhone
อ๋อ
ยี่สิบบาท
ยี่สิบบาท เอออันนี้ไม่โกรธแล้วท่านี้โอเค
เพิ่มบาทหนึ่ง
ตกลงเสมอเท่าไหร่นะ
เสมอเสมอ
เท่าไหร่นะ
สองสองอะ
สองสองนะ
สองสอง
โอเค โอเค พี่นัทดิฟคูพี่
เอาแบบรักษาน้ำใจเจไหมครับ
เนี่ย ไอ้พวกเนี้ยไม่ใช่คนดีหรอก ไม่คุยละ คุยคนเดียวดีกว่า
ไม่ไงเราก็ดูตามสภาพฟอร์มไง
ว่าไปพี่ เจ๊เป็นคนตรงๆอยู่แล้วว่ามา
น่าจะสองศูนย์
แพ้ศูนย์สองเลยเหรอ
ใช่ครับ
โอ้โห แล้วบอกว่าแหมเกรงใจกู ไม่ต้องเกรงดีป่ะถ้างี้ เอออามนุษย์หินฟินสโตนว่าไง
ครับเจ๊หนึ่งสองครับคาบ้าน
ตรงเนี้ยสามคนเนี่ย
จริงใจทั้งนั้น
จำเนี่ยทุกคนนะ อีหอยหลอดจำหน้านี่ นัทจินะบูยูนิเวิร์สนี่ นัทดีฟคูไอ้นั่นมนุษย์หินฟินสโตนนะ ไม่มีใครรักเจ๊สักคนหรอก ตามนี้แหละ โตโน่แข่งโป๊กยูไนเต็ดกับอาร์เซนอล
ยูไนเต็ดชนะ สามสอง
สามสองเฮ้ย
เอาอะไรไปยิงเขา
ยูไนเต็ดมีปัญญายิงใครถึงสามลูกอ๋อโอเค
ไม่เอาเอาอะไรไปยิงเขา ยูไนเต็ดชนะหนึ่งศูนย์เบียดเบียด
หนึ่งศูนย์นะ
แน่นอน
โอเคโอเคโอเคหนึ่งศูนย์นะไปเบียดนะ แล้วแล้วก็ฝากด้วยแฟนๆเขาบอกว่าช่วงพาไปแข่งโป๊กอะมีบ่อยๆหน่อยเขาบอก
ได้ได้
เอออ่ะโอเกอร์
จ๋า
ยูไนเต็ดอาร์เซนอล
โอ้โห โอกว่าเสมอแปดแปดคงไม่เกิดขึ้น
อ๋อเหมือนไอ้นี่นะเออสามสองจะเอาอะไรไปยิงเขามึงแปดแปดก็ไม่เกิดขึ้น
โอกว่าหนึ่งหนึ่ง
หนึ่งหนึ่งนะ
อ่าแมนยูนำก่อนด้วย
อ่า
แล้วก็โดนนาทีที่ประมาณแปดสิบเก้า
<coughs> โอเค
โอน่าพลาด
อ่ะว่าไง
อะไรอะถามอะไรอะ
ยูไนเต็ดอาร์เซนอลไง
ยูไนเต็ดอาร์เซนอลเล่นบ้านใครเนี่ย
บ้านยูไนเต็ด
โอลด์ แทร็ฟฟอร์ด
เออ
ก็ ช่วยเพื่อนหงซะหน่อยแล้วกันหน้าอยู่นี่สิ
อ๋อโอเค
ช่วยเพื่อนหงซะหน่อย
อืม
เฉือนชนะอาร์เซนอลสามศูนย์
ฮะ
ฮะ
เฉือนยังไงวะ
ฮะ
สามศูนย์เลยเหรอใครยิงมั่งใครยิงมั่ง
ถือว่าเฉือน อ่าไอพลไอกุ๊กแล้วก็ไอโน่
โอเคสามศูนย์นะ
อ่าใช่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 
ยูไนเต็ดชนะ
ถูกต้อง
อ่าไอพลจันกุ๊กแล้วก็โตโน่แข่งโป๊ก
ถูกต้องถูกต้องตามคนเลย
โอเคโอเคโอเค
ไม่ขัดอะไรซะหน่อยเหรอ
ไม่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 ไปเลยนอกจากไม่ขัดแล้วไปเลยด้วย
เฮ้ยขัดซะหน่อยสิแห่อะไรเงี้ยไม่ใช่อะไรเงี้ย
เหรอ อ๋อแฮ่
โอ้มันแห้งเลยอ่ะมันออกแห้งเลย
อ๋อ ถึงจะโป๊ะพาม
อันแรกดีกว่า
<laughs> จานมาดีฮะ
ครับ
จานมาดี
เดี๋ยว
ยูไนเต็ดกับอาร์เซนอลจาน
แมนยูน่าจะบอกเลยว่างานนี้อาร์เซนอลกลับลอนดอนแบบตุ๊บปัดตุ๊บเป๋
อืม คำนี้คุ้นๆ
ฟูแลมปะ
คำนี้
ใครพูด
คำนี้อ่ะคุ้นๆน่ะเออ
แกพูดอะ
ฉันเองอ่ะ
อาร์เซนอลเดี๋ยวกลับลอนดอนแบบตุ๊บปัดตุ๊บเป๋แน่เดินอย่างนี้เดินอย่างนี้
อ่าแบบเดินเดิน
งังแงงงังแงงอย่างนี้เลย คือเอาง่ายเลยคือเดี๋ยววันเช้าวันจันทร์ก็คือแบบ
เออ
ตื่นมาแบบซ้อมกันไม่ไหวอ่ะ
อ่า
ก็คือโดนแบบโอ้โหเละเละแน่ๆคือยิง
ซ้อมไม่ไหวนี่คือคืออาร์เซนอล
แมนยูอ่ะคือเดี๋ยวมาเนี่ยยิงแมนยูจนปวดตีเลยอ่ะ
เออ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 
คือยิงจนแบบแมนยูพุนแล้วพุนอีกอ่ะ
เออ
แต่ก็อยากถามว่าแมนยูแพ้กี่โมง
อืม อ่า
อ่าแล้วงี้
ต้องงี้ดิ กล้าๆหน่อยวะ
งั้นกล้าหน่อย
ใครใครที่เป็นกูเนอร์สอะยิงขอแบบ
เฮ้ยอะไรอันนี้ผมไม่ได้พูดนะ ผมแค่แซวอันนี้เล่นๆเฉยๆแต่ผมไม่ได้พูดประโยคเมื่อกี้นะครับขอไฟแฟนๆอาร์เซนอลด้วย
อ้าวก็ ก็บอกว่าจะยิงอาร์เซนอลเยอะๆไงก็เลยบอกว่าใครที่เป็น
ไม่ใช่ผมหมายถึงอาร์เซนอลน่ะยิงเรา
อ๋อ
ไม่ได้หมายถึงเรา
ก็บอกว่าใครที่เป็นกูเนอร์จะสงสารสงสารเราสองคนด้วย
อ๋อ
เออ
โอ้โหเกือบไปเกือบไป
โอ้ ยโอ้ยแป้นและลึกเข้าตึกแขก
แมนยูน่าน่าจะสู้อาร์เซนอลที่กำลังมั่นใจไม่ได้
อืม
อาร์เซนอลเพิ่งบุกไปชนะ พี เอส วี มา เจ็ดหนึ่ง ด้วย
โอ้แต่ขอบคุณ พี เอส วี นะยิงมาลูกหนึ่ง
ใช่ใช่ไม่งั้นเนี่ยสกอร์เป็น
ไม่งั้นจบสกอร์นั้นคือเจ็บที่ พี เอส วี ลามมาถึงเราด้วย
ใช่หลายคู่แล้ว
สกอร์นี้ไม่ได้
ไอ้ปารีสหลายทีแล้วผมว่านะ
เออเดี๋ยวเล่นเล่นแม่งเลยเดี๋ยวก่อน
แต่
เออ
ผมคิดว่าแมนยูน่าจะไม่ไหวนะน่าน่าจะสู้ไม่ค่อยได้แมนยู ชนะ หนึ่งศูนย์
ฮะ พูดอะไรมาเนี่ย
ก็สู้ไม่ได้ไงแต่ผมอยากให้ทีมชนะ
อ๋อคือสู้ไม่ได้แหละแต่ว่าสุดท้ายแล้วมันจังหวะจับพลัดจับผลูผีจับยัดเข้าไป
สู้ไม่ได้ ใช่อยากให้ทีมชนะ หนึ่งศูนย์
อ๋อหนึ่งศูนย์ใครยิง
ลิซันโดน่าจะไม่ได้ยิงแน่นอนเพราะผ่าเข้าอยู่
อ๋อโอเค
เมทันเมาส์ก็อาจจะไม่ลงเพราะว่าเจ็บยินเสียไม่หาย
เออ เฮ้ย อ๋อ โอเคโอเคโอเค
ก็ต้องพึ่งเขาแล้วล่ะแบ็กซ้ายตัวตึง
อ่ะ เฮ้ย
ลุกชอตอนนี้ขาตึงอยู่ในโรงพยาบาลอยู่
เฮ้ย อ๋อเมื่อไหร่จะถึงคนยิง
ใช่ใช่ <laughs> ผมว่าน่าจะเป็นเป็นการทำพลาดของดาบิดรายา
เฮ้ย
เซฟไปชนหลังของมากาเยส
อ่า
และชิ่งไปโดนซาลิบาอีกทีนึง
อ่า
ก่อนที่ทิมเบอร์จะวิ่งเข้ามาสกัดบอลแบบลนๆแล้วก็บอลเข้าตัวเอง
ผิดเหลี่ยม
ผิดเหลี่ยม
โอ้เท่ากับว่าประตูเนี้ยผู้เล่นอาร์เซนอลสี่คนมีส่วนร่วมในความผิดพลาดหมดเลยนะ
ทำตัวเอง
ลาย่าปัดไปโดนหลังมาเกาเยส
มาเยส
แล้วไปฉลับซาลิบา
แล้ว
ทิมเบอร์มาช่วย
วิ่งมาช่วยแล้วก็
สลัดไม่ใช่สลัดสกัดแล้วเข้าประตูตัวเอง
เข้าประตูตัวเอง ใช่โดยจังหวะนั้นเป็นฮอยลุน
อืม
ที่นั่งพักอยู่ข้างสนาม
อ๋อไม่ได้ลง
ไม่ลง
อ๋อนั่งดูอยู่นั่งปรบมืออยู่
<laughs> โอ้มือดีใจด้วยใช่ใช่ใช่ครับใช่ใช่ครับ
ดีใจจังเลยบอลเข้าแล้วอ๋อเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้ โอเคโอเค
ก็แมนยู
คุณคุณคุณ
ชนะหนึ่งศูนย์
คุณคุณดูดอะไรบ้างช่วงหลังมันทำไมมันเหมือนหลายอย่างเลยช่วงพักหลังอะ
เบอร์เบอร์หมดเลยช่วงหลังไม่ไหวอะไรอะไรเนี่ยมัน
อ่ะเห็นบอกเห็นบอกเบื่อชีวิตข้างนอกแล้วทำไมอะ
เดี๋ยวใช้ชีวิตข้างในละ เหนื่อยใช้ชีวิตนอกเหนื่อยว่ะคือแบบทำอะไรก็รู้สึกโอ้ยท้อชีวิตเรา
เออเออเหรอเหรอ
เมื่อไหร่รวยทีวะ
เอออันนี้คุณเสท่าน้ำนนท์อ่ะโอเคโอเค
เออ ต้อง ต้องเดี๋ยวพี่เสี่ยวเดี๋ยวพี่
เจนเส
พี่ดูเลยครับชีวิตต้องมาทำงงทำงานแบบ
เออ
ตื่นเช้าทำงานอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
ตื่นเช้าล้างหน้าแปรงฟันไปหาอะไรทานกันดี
ล้างหน้าแปรงฟันเฮ้ ไปหาอะไรทานกันดีนึกถึงนึกถึงบะหมี
คิดถึงคิดถึงบะหมี่
่
ชายสีมีสีมีเกี๊ยว
ชายสี่ชาย มีเกี๊ยวใช่
ลองนึกดีๆมีร้านอื่นไหมบะหมี่บะหมี่ร้านไหนอร่อย
ก็ มันมีร้านไหน
เออ
ร้านหนึ่งร้านหนึ่ง
เออ
อ่าโกเด้ง
แต่ก็ขายลูกชิ้นหมู
อ๋อ
ลูกชิ้นหมูลูกชิ้นเนื้อ
โอ้ขอโทษ
เอออ่าทำไมมันเบื่ออะไรก็คุณก็ทำงานดีช่วงนี้คุณมีชื่อเสียงอ่ะ
ก็รู้สึกว่าอยากให้มีคนมาหาข้าวให้กินบ้างล่ะ
อ๋อแต่ข้างในข้าวแข็งนะ
หวังว่าเขาจะพัฒนาแล้ว ก็มีหลายหลายคนก็บอกว่า
ข้างในนี่หมายถึงข้างในหมู่บ้าน
ในหมู่บ้านเราใช่ใช่จะเป็นอยู่บ้าน
อ่าในหมู่บ้านคุณนะหลักสองนิเวศเนี่ย
ใช่ครับใช่ครับก็อยาก
อ่าที่มีช่องเจ๊กิฟอยู่ข้างในอ่ะ
มันอยู่ข้างในใช่ไหม
เออ
เออเดี๋ยวไปเล่นดีเจกิฟแม่งเลยมันไส้ละ
โอเคหนึ่งศูนย์นะ
คิดว่าแมนยูชนะหนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์ครับ
ยูไนเต็ดนะ โอเคโอเคเออแล้วสมมติใครที่บอกว่าเป็นแฟนทีมอื่นแล้วชอบมาแซวอาจารย์ว่าอุ้ยยูไนเต็ดกากยูไนเต็ดอะไรมีอะไรจะบอกเขาไหม
คุณพูดถูก
เฮ้ย คุณมานอบน้อมมาวันเนี้ย
คุณพูดถูกครับคุณ
อ๋อเหรอเหรอ
คุณคิดงั้นถูกแล้ว
อืมอืม
ถ้าคิดแล้วมันสบายใจก็คิดไปเลยครับเพราะว่าชีวิตใครชีวิตมัน
อืม อืม
ชีวิตมึงไม่ใช่ชีวิตกู
เดี๋ยวเดี๋ยวตะกี้ยังนอบน้อมอยู่เลยแป๊บเดียวเอง
ก็แล้วแต่จะคิดชีวิตคนละแบบ
อ๋ออ่าโอเคโอเคตามนี้
เออ จบที่เราเมาที่สุด
เบาที่สุด
<laughs> ขอโทษ
โอเคก็หนึ่งศูนย์นะ
แมนยูชนะหนึ่งศูนย์ครับ
ขอบคุณมากอาจารย์ขอบคุณมากอาจารย์
ประตูใครยิงบ้างนะเมื่อกี้ลองลันๆกันดูจำไม่ได้ละ
นะ เออเราลองไปย้อนดูแล้วกันนะกูจำไม่ได้แล้วโอเคโอเคตามนี้นะโอเค
เออ ครับ
เอ มาการเรตาโย
และนี่คือผลข้างเคียงของการที่คุณเสพควันแล้วมันฟุ้งอยู่ในอากาศ
เอ มาการเรตาเอ
ดีไหม
ยังมันก็ยังไม่หยุด
โอเคมาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับอาร์เซนอล
เออ
มาการเรตา อันนี้ผมจะบีบแบบ
อ๋อเหรอ
แมนยูแมนยูแมนยู แมนยูแมนยูแมนยู
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันไม่เหมือนแรปอะมันเหมือนฉ่อยอะ เออ
แมนยูเจออาร์เซนอลอาร์เซนอลชนะหนึ่งประตูต่อศูนย์เอ้ยไม่ดีกว่าผมแทนลิเวอร์พูลดีกว่าแมนยูแพ้อาร์เซนอลหนึ่งศูนย์ครับเอ้า
เอ้าเหมือนเดิม
เดิม
นี่แหละนี่มันทำไมมันหนักขนาดนี้มันเกิดจากอะไรอาจารย์
เมาเห็ดไอ้นี่เมาเห็ดเมา
เ
อ๋อไปเห็นแล้วเหรอ
กินเห็ดเมา
อมาการเรตาเอ ปุ้งจีปุ้งจีไปจีปอจีควา
เอ่อรับสมัครตากล้องกับทีมตัดต่อใหม่นะหนึ่งคนไอ้ตัวนี้ดูสงสัยทำงานไม่ได้แล้วดูไปหมดแล้วสมองสมองมัน
ปุ้งจีปุ้งจีไปจีปอจีควา
หนักแล้วตอนนี้ คุณฟุ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวให้คนอื่นถ่ายนะ
คุณฟุบูมูลดีเจงูเห่าแล้วก็คุณเตอร์สเปอร์
ครับ
ยูไนเต็ดกับอาร์เซนอลคุณฟุ
คิดก่อนไงมันตัดได้ไม่ใช่หรอ
เนี่ย คนน่ะบอกกูหลายทีแล้วบอกว่าเจ๊ดำคุยเรื่องแมนซิตี้ทำไมไม่เอาน้องฟุบูมูลมาเห็นสนิทกัน
ว่า
ก็มึงเป็นอย่างนี้ไง
ไม่บางทีมันต้องคิดก่อนไม่แต่แต่ยูไนเต็ดแย่มากเลยนะเจ๊มันไม่ได้อยู่ช่วงที่ดีเลยเพราะฉะนั้น
อืมจ้ะ ใช่ใช่ใช่
สวยดีเสื้อสวยดีไม่ใส่พูดไปเลย
อันนี้ตากล้องเหรอ
พูดไปพูดไป
รับคนใหม่เหอะ
พูดไปพูดไปพูดไป
รับคนใหม่เหอะ
พูดไปพูดไปพูดไป
อ่ะท่านเอาสกอร์สั้นๆเลยนะ
เออ
พอมาเจอแมนยูแบบเหมือนจะแย่นะ
อืม
แต่เดี๋ยวนอนช่วงหลังแม่งเป๋เดี๋ยวแม่งจะเสมอ ออกหนึ่งหนึ่งสองสองแน่ๆอ่ะสามสามอ่ะ
อ๋อ อ๋อตีหนึ่งหนึ่งสองสอง
บวกกัน
บวกกันเนี่ย
สามสาม
ทุกคนเข้าใจแล้วนะว่าทำไมไม่ชวนมันมาออกช่องทั้งที่สนิทกัน เออไม่อยู่กับร่องกับรอยโอเคสามสามนะโอเคโอเคอ่ะคุณแจ๊บไปคนต่อไปดีเจงูเห่า
สาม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 ไปเลย อันนี้คือเพื่ออะไรวะ
มันเป็นแบบว่าเรียกว่าถ่ายเฮียจะ
เหมือนตัดผมไงตัดผมอ่ะ
ตัดผม
ไม่ไม่แล้วประเด็นแล้วประเด็นนี้ถุงที่ใส่ตีนด้วยนะ
มึงอยู่ barber ปะเนี่ย
แล้วเขา
พี่เนี่ย
เออ
ต่อต่อโอเคต่อเลย
อ่าโอเคโอเค
ครับผมตอนนี้ฟอร์มแมนยูก็ไม่ค่อยดีอาร์เซนอลตัวเจ็บเยอะเสมอกันไป
อืม
สี่ศูนย์ ครับเสมอกัน
มันมันนั่งใกล้กันแล้วมันสมองมันไหลหากันเนาะเนี่ย
สี่ศูนย์
แม่งไมโบอ่ะสุดยอดพี่แม่ง
เนี่ยแฟนคลับชอบแล้วแฟนคลับชอบ
เฮีย
ใช่แฟนคลับมันจะชอบอะ
สมแล้วที่เราเป็นพี่น้องกันอะ
คอมเมนต์รันแล้วเนี่ย
แต่แต่กู
คอควายเพียวเลยเนี่ย
กูไม่ชอบ เฮ้ยคุณทำเพลงในเพลงคุณขอขออีกที
พ่อไม่อยู่ป้าป้าไม่อยู่ไปกรุงเทพเพลงคิดถึงป้าป้าจังเลย
อันนี้ร้องเพี้ยนหรือคนเพี้ยน
คิดถึงม้าจังเลยมีจริงครับเพลงนี้
ไม่ไม่ไม่ตั้งแต่ช่วงหลังนี่ออกกล้องนี้กล้าพูดขึ้นนะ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 เท่อะ
เขาพิวเขาพิวเขาพิว
ปุ้งจีปุ้งจีไปจีปอจีเป่า
อู้ชีอู้ชี
โอ้เก่งว่ะ
อ่ะเพลงเพลงเนี่ยให้ขายเพลงอยู่เนี่ย
เพลงขายเพลงครับเพลงเบาครับ
น่ะ
เอาเบาไอ้สัตว์เพลงเบาไอ้สัตว์ซิเลงไอ้สัตว์ซิเลงซิเลงไอ้ร้องไงวะ
เนี่ยเนี่ย
เปล่าเพลงมึงอะพี่
โอเคครับ
กี่วิวแล้วพี่ตอนนี้
เออ
ดูคนเดียวก็สองแสนกว่าแล้วนะ
มีพี่เอิญด้วยนี่ใช่พี่เอิญไปจ่ายด้วยปะพี่เอิญ
ฮะ
พี่เอิญวัดใหญ่พี่หลัง
ไปจ่ายด้วย
อะไร
พระนครปะ
พี่หลังพี่หลังทำไมอ่ะ
มีพี่เอิญด้วยนี่
อ่าอย่าแรปดิกูฟังไม่ทันช้า
เอ้า
ไม่ได้แรปมันเป็นคนพูดเร็ว
ๆเอาเรื่องไปกันเองนะเราไม่ใช่คนเดียวครับโอเคไปเลย
โยโยโยปุ้งฉี
เตอร์สั้นๆเลยเพื่อนสกอร์มา
ไม่มีสาระเลยนี่ตั้งแต่ออกกล้องพูดเก่งขึ้นเยอะเลยอะ
ยูไนเต็ดชนะสี่สาม ครับ
ยูไนเต็ดชนะ สี่สาม
ยูไนเต็ดชนะ สี่สาม
ยูไนเต็ดมีปัญญายิงใครถึงสี่ลูกเหรอเพื่อน
ใครเจออาร์เซนอลผมเชียร์ทีมตรงข้ามหมด
อ๋อว่าคุณสเปอร์ไง
<laughs> London is white ครับ
เออแต่คุณคุณชัดเจนคุณคอยส์ใช่ไหมคอยส์ Come on you Spur
ใช่ครับ White yes
อ่าสี่สามนะ
Manchester is white two
อ่า โอเคนะ
ครับ สี่สาม ครับ
โอเคตามนี้ตามนี้ตามนี้
โอ้โหไม่ต้องพูด
ไอ้แมนยูไนเต็ดอาร์เซนอลแมนยูน่าจะชนะ
จ้ะ อืม
เก้าสิบสี่ต่อยี่สิบสอง
พี่นัทด้วยพี่นัทก็เล่นไปเกมเดียวมั้ง
เก้าสิบสี่ต่อยี่สิบสอง
ใช่
นี่สกอร์ เอ็น บี เอ ป่ะเนี่ย
ไม่สกอร์บอลนี่แหละ
อ๋อเหรอ
ไอโอนาน่า triple hat trick คนเดียวเก้าลูก
เก้าลูก
ยิงจากหน้าประตูข้ามรายยาก
อ๋อใช้ใช้เท้าดี
ใช่รายเท้าดี
เก้าสิบสี่ต่อเท่าไหร่นะ
ยี่สิบสอง
อ๋อ
ถึงว่ายิงได้เยอะยังเสียประตูเยอะอยู่
เออเออเออแต่ว่าคือคือแลกกันเลย
ใช่แลกกันเลย
แล้วมันอย่างนี้เท่ากับยิงนาทีละกี่ลูกเนี่ย
สาม
นาทีละสามลูก
ก็มันเก้าสิบสี่ต่อยี่สิบสองมันทั้งหมดหนึ่งร้อยสิบหกลูกอ่ะเก้าสิบมันก็นาทีละหนึ่งจุดหนึ่งหกลูกอ่ะ
เฮ้ยเออว่ะถูกเลยทำไมคุณแม่นตัวเลขขนาดนี้วะ
อันนี้ไงนักบัญชี
นักบัญชี
เอ็นอาร์
อ๋อเหรอ
บัญชี
อ๋อแล้วผลประกอบการในนาเป็นไงบ้างช่วงหลัง
โอ้กระจับกระจายเลย
อ๋อกำไร
ขาดทุนขาดทุน
ก็มีนักบัญชีอย่างมึงนี่แหละแล้วแล้วมีทนายอย่างอาจารย์กุ๊กอ่ะ
เออ
เออ
ฟ้องใครไม่เคยชนะเลย
โอเคเก้าสี่กับยี่สิบสองนะ
ใช่ครับ
โอเคโอเค
เปลี่ยนแล้วไม่ใช่กุ๊กแล้วใครอ่ะ
อ่ะ คุณนาย
สวัสดีครับ
อากร
เสมอครับ
เสมอเท่าไหร่
สิบสิบ
ไม่ต่างเอ้ยหนึ่ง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 
เนี่ยไอ้พวกนี้มันคนพวกเดียวกันมันพวกแก๊งเสื้อเขียว
หนึ่งหนึ่ง
หนึ่งหนึ่งนะ
หนึ่งหนึ่ง
โอเคโอเคมีคนถามว่าเอ้ยมีคนในคอมเมนต์ถามอุ้ยน้องคนนี้หน้าตาดีจังเลยเนี่ยติดตามคุณได้ที่ไหนที่นั่นจริงๆ พี เค ไน ข้างหลังนี่เลยปะ
อ่าใช่ครับไอ
โอเค
จี
ไอ จี นะ
เติม underscore x ไว้ด้วย
โอเค พี เค ไน underscore x นะ
ใช่ครับ
โอเคตามนี้นะ
ใช่ครับ
แล้วนั่นเขาถอดเสื้อทำไมเขาน่ะ
ผมเพิ่งอาบน้ำ
อ๋อโอเคโอเคตามนี้อ่าอ่าอ่า นี่ Suzuki Swift You Up นะจนถึงสิ้นเดือนมีนาคมนี้นะ
ใช่ครับ
มีอะไรบ้างนะมีอะไรบ้าง
ก็วันนี้ฟรีโปรแกรมฟรีเจ็ดปีฮะ
นี่
ส่วนลดมูลค่าสูงสุด ห้าหมื่น บาท
นี่
หรือว่าผ่อนเริ่มต้นเดือนละ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท
สุดยอด
แล้วก็รับฟรีกล้องบันทึกแง่
นะ
รับฟรีกล้องบันทึกภาพหน้ารถฮะมีจำนวนจำกัดมีสองตัวใช่ไหมเจ๊บอกใช่
อืม มีสองตัวใช่ไม่รู้ป่านนี้หมดยังไม่รู้
ใคร ใครสนใจก็รีบมาถึงที่สามสิบเอ็ดมีนา
นี่แล้วถ้าดูรายละเอียดเพิ่มเติมอ่ะ
ใช่ ก็ไปหาดูเอง
เว็บไซต์อะไรไม่มีเหรอ
อ๋อดับเบิลยู ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดอท ซูซูกิ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ครับ
อ๋อโอเคโอเค
มีโชว์รูมรถยนต์ซูซูกิทั่วประเทศไทย
นี่โอเคโอเค
อ่า อาร์เซนอลชนะ เพราะว่าอยากให้แมตช์ที่ สามสิบหก มีความหมาย
อ๋อโอเคอาร์เซนอลชนะอะไร
หนึ่งศูนย์
หนึ่งศูนย์นะ
ใช่
โอเคโอเคตามนี้ตามนี้
เผลอๆไม่หรอกเดี๋ยวเดินปลุกมือตั้งแต่นัดสามห้าเลย
<laughs> ตั้งแถวเลย
ตั้งแถวนัดสามห้าแล้ว
ตั้งแถวเลยเออ
ไม่ถึงไหนแล้วลิเวอร์พูลไปไกลแล้ว
เผลอๆจะก่อนนั้นด้วยนะ
เออ
ถ้าดูจากฟอร์มตอนเนี้ย
สักสามสามสามสี่เนี่ยไปปรบมือยืนปรบมือกันเป็นแถบเลยตอนเนี้ย
เออไม่แน่นะทำเป็นเล่นไปนะ เออแล้วพอถึง
อยากให้มันสนุกอยู่
ถึงนัดสามหกก็มีความหมายแล้ว
โอเคโอเค
มีความหมายที่ได้ยืนปรบมือด้วย
ไอ้เหี้ยยืนจัดแถว
ปรบ ปรบมือกันเป็นแถบเลย
เออ เออโอเคอ่ะเดี๋ยวรอลุ้นกันนะกับ
ได้
วันอาทิตย์
ได้ได้
อ่ะช่วงสุดท้ายแล้วอ่ะลาลาลาแฟนเจ๊ดำให้หน่อย
ก็ใครที่ชื่นชอบเจ๊ดำก็อย่าลืมนะครับผม
นี่นี่นี่
unsubscribe ช่องแม่งมาเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพวกกันพวกกัน
โอเคก็ติดตามเจ๊ดำด้วยนะครับผมก็ฝากให้เจ๊ดำไปถึงหนึ่งล้าน
รู้มือรู้มือ นี่นี่นี่
subscribe เร็วๆนี้ด้วยนะครับผมก่อนที่แกตายไปก่อนเพราะอายุอานามมันก็ไปไกลแล้วไม่รู้อยู่เป็นภาระลูกหลานถึงแค่ไหน
เฮ้ยสุดยอดเลยน่ารักมากเลย เออ
ลูกก็ไม่มีจ้องแต่จะมีเมียไม่รู้ไปฟัดมันจากไหนนักหนา
อ่ะแล้วติดตามแฟนเจ๊ดำได้ที่ไหนบ้างขึ้นขึ้นไอ้แจ๊บแจ๊บขึ้นขึ้นขึ้นไอ้
ไม่มี ไม่มี
วาร์ปด้วย
งานวิ่ง
อ้าวจริงป่ะเหรอ
ไปหาลูกกันเอา
อ๋องานวิ่งโอเคโอเค
ไปหาลูกกันเอา
เหรอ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  อ๋ออ๋อเขาเป็นนักวิ่ง
ลูกกันเอา กำลังวิ่ง
อ่าโอเคโอเค
โอ้แล้วอย่างงี้มือไปโดนปุ่มคัดจริงๆด้วย เออโอเคนะ
ใช่ใช่ครับก็ฝากติดตามช่องเราด้วยให้ถึงหนึ่งล้าน subscribe ทั้ง
อ่ะฝากฝากติดตาม ขอบคุณมากอาจารย์ขอบคุณมาก
YouTube Facebook แล้วก็
นี่
ใช่
TikTok เลยใช่ครับ
อ่า ไอจีด้วย ไอ จี ก็มี
ไอ จี ไม่ไม่ ไอ จี ไม่ต้องติดตามติดตามผม ไอ จี
อ๋อเหรอ
ไปติดตาม
ไอจีคุณนะ
เอามาดิ
ไม่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เขาเตะบอลเขาเตะบอล
ไม่เอาไม่เอา
อ๋อเตะบอล
เออเออ
ก็ฝากติดตามช่องเจ๊ดำด้วยครับ
โอเคโอเคขอบคุณนะ
กด subscribe ให้หมดเลย
โอเคขอบคุณจ้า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 อ่ะลาไปแล้วนะ
ลาไปแบบใสๆ
เหมือนมึงไม่ชอบรถตัวเองอะ
เออ
หรือขายครับ
อ่ะก็เก็บแล้วกันถ้างั้นอย่าอย่าพึ่งสิขอปิดคลิปก่อนสิ
เก็บหรือขาย
เออเอ้ายูไนเต็ดกับอาร์เซนอลนะในวันอาทิตย์ก็
เก็บหรือขาย
ก็ต้องเก็บกันแหละตรงนี้ อย่าพึ่งสิ อ่ะยูไนเต็ดเก็บ
หยุดแล้ว
ยูไนเต็ดแพ้คาบ้าน
แพ้ยังไม่มี
คาบ้านคาบ้านสัก ศูนย์สองแล้วกันเออตามนี้นะอ่ะกดไลค์กดแชร์
ไม่มีตีนมั้งแมนยูไม่มีตีนมั้ง
ติดตาม ไม่มีก็ทำไมเอาไงอ่ะ
ไม่มีไรก็เลือดเช็ดกล้องอยู่
อ่าโอเค
แล้ววันนี้ไปกินข้าวกับแฟนร้านไหน
อ่ะนะก็แพ้ศูนย์สองตามนี้กดไลค์กดแชร์ติดตามไว้ทุกแพลตฟอร์มด้านหน้าตรงนี้ด้วย
ไม่โยก ไม่ไม่ไม่ไปเซ็นทรัลเวิลด์
โอเคพระเจ้าอวยพรนะจ๊ะ
อ๋อเซ็นทรัลเวิลด์เซ็นทรัลเวิลด์เขาไป
เซ็นทรัล
เออเออ
กินประจำร้านประจำแฟนเขาเซ็นทรัลเวิลด์เซ็นทรัลเวิลด์
เวิลด์เขาชอบไปกินเซ็นทรัลเวิลด์
ไปเว้ยไป
งานวิ่ง
ไป
วิ่งไปดูรูปเลย
ไปซะมึงอ่ะ
อ่าอ่า
มีเรื่องเล่าไหม
ถ้าคุณอยากฟังเรื่องเล่าตลกตลกผมมาไปฟังใน เอ็น อาร์ เท่านั้นผมมันเป็นสงวนลิขสิทธิ์ที่ เอ็น อาร์ คุณจะมาตรงนี้ไม่ได้
ใช้ใช้คำว่าสงวนลิขสิทธิ์กูเห็นมึง search Google ไม่พักเลย โอเคขอบคุณมากขอบคุณมากอาจารย์ขอบคุณมากขอบคุณมากโอเคโอเค
แต่ ขอบคุณมาก ได้ได้ฝากติดตามด้วย
โอเคโอเค
โตโน่แข่งโป๊ก
ไม่ใช่
ไอ้นี่ชอบเอาเด็กเอาเด็กเล้ามาลงคอนเทนต์ในเวน
ฝากติดตามด้วยนะครับ
เออ